Hello and welcome to our Daily Gospel Truth Bible Study.
สวัสดีนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่การศึกษาพระคัมภีร์ด้วยความจริงของข่าวประเสริฐนะครับ
Well, thank you for joining us again.
และขอบคุณมากนะครับที่วันนี้มาศึกษาพระคัมภีร์กับเราอีกครั้งหนึ่ง
And if you have not subscribed to our channel, please do so,
ถ้ายังมีใครไม่ได้กด subscribe นะครับยังไงอย่าลืมนะครับ
so that you'll not miss out on the teachings that we upload every week.
เพื่อที่คุณเองจะได้ไม่พลาดคำสอนดีๆที่เราอัปโหลดทุกๆสัปดาห์เลยนะครับ
Our hope is that the Word of God that we bring will challenge your faith, will edify your faith.
เราก็หวังว่าถ้อยคำของพระเจ้าที่เรานำมาแบ่งปันกับทุกๆคนนะครับจะเป็นการท้าทายความเชื่อของคุณหรือว่าเติมพลังให้กับความเชื่อของคุณด้วย
Because the Bible says faith is a victory that overcomes the world.
เพราะพระคัมภีร์ได้บอกว่าความเชื่อนี่แหละที่มีชัยต่อโลก
So the more we grow in faith, the more victory we can walk in.
ยิ่งเราดำเนินชีวิตด้วยการเติบโตมากขึ้นในความเชื่อมากเท่าไหร่เราก็จะเห็นชัยชนะในชีวิตมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับ
Well, this week, we're gonna talk about another very important subject from the scriptures.
และในสัปดาห์นี้นะครับเราก็จะแบ่งปันเรื่องที่มีความสำคัญอีกเรื่องหนึ่งจากในพระคัมภีร์นะครับ
We wanna talk about a supernatural life.
เราอยากจะพูดถึงชีวิตที่เหนือธรรมชาติ
You know, if you are a Christian,
ถ้าคุณเป็นคริสเตียนแล้วนะครับ
the, your normal life is the supernatural life.
ชีวิตปกติของคุณก็คือชีวิตที่เหนือธรรมชาตินั่นเอง
I want to show you from the scriptures
ผมเองอยากจะให้คุณได้ดูจากในพระคัมภีร์นะครับ
how God has called you, anointed you, empowered you to live a supernatural life.
ว่าพระเจ้าเองได้ทรงเรียกคุณนะครับได้ทรงเสริมกำลังให้คุณเนี่ยดำเนินชีวิตอย่างเหนือธรรมชาติได้
And we'll look at some biblical keys
เราจะมาดูกุญแจที่สำคัญจากในพระคัมภีร์ด้วยกัน
to living a supernatural life.
เพื่อจะช่วยให้เราสามารถดำเนินชีวิตอย่างเหนือธรรมชาติได้
Let's look at a key text first.
แต่ตอนนี้ให้เรามาดูในข้อพระคัมภีร์หลักประจำสัปดาห์กันก่อนนะครับ
It's in First Corinthians six seventeen.
ในหนึ่งโครินธ์บทที่หกข้อสิบเจ็ด
It says, But he who is joined to the Lord is one spirit with him.
แต่ส่วนคนที่ผูกพันกับองค์พระผู้เป็นเจ้าก็เป็นจิตใจอันเดียวกันกับพระองค์
You know, there are great truths in this little verse here.
ก็มีความจริงอย่างยิ่งใหญ่เลยนะครับที่อยู่ในข้อพระคัมภีร์สั้นๆในข้อนี้
So this is talking about, uh, our born-again experience in Christ.
ในข้อนี้ได้พูดเกี่ยวกับประสบการณ์ของเราในเรื่องการบังเกิดใหม่ในพระคริสต์นะ ครับ
It says that when we are born again, we are joined to the Lord.
เพราะเมื่อเราบังเกิดใหม่เราเองก็ได้ผูกพันกับองค์พระผู้เป็น เจ้า
And we are one spirit with Him.
แล้วเราเองก็ยังมีจิตใจอันเดียวกันกับพระองค์ ด้วย
Now that is a huge truth right here.
ตรงนี้ถือว่าเป็นความจริงอย่างมหาศาลเลยนะครับ
You know, for those who can see things in the spirit,
สำหรับผู้ที่เขาสามารถเห็นสิ่งต่างๆลึกลงไปในโลกทางฝ่ายวิญญาณได้
or God who can see things in the spirit,
หรือพระเจ้านะครับซึ่งเป็นผู้ที่สามารถมองลึกลงไปในฝ่ายวิญญาณได้
when He looks at us spiritually,
เมื่อพระองค์มองดูเราจากในวิญญาณ
He sees us and Jesus as one spirit. Think about that.
พระองค์ก็ได้เห็นเรากับพระเยซูเนี่ยเป็นวิญญาณเดียวกันคุณลองคิดดูนะ ครับ
You know, that's, that's a powerful thing.
ตรงนี้ถือว่าเป็นสิ่งที่มีพลังมากเลย
That you did not just join a religion or a group.
คุณไม่ได้กำลังมาร่วมกับศาสนาใหม่หรือว่ามาเข้าร่วมกับคนที่นับถือในเรื่องนี้
You believed in Christ and you were joined to the Lord and you became <laughs> one spirit with Him.
เมื่อคุณเชื่อในพระเยซูคริสต์นะครับคุณเองก็ได้ผูกพันกับองค์พระผู้เป็นเจ้าแล้วคุณเองก็มีจิตใจหรือมีวิญญาณเดียวกันกับพระองค์
You know, this shows us
ตรงนี้เปิดเผยกับเราว่า
that our real being, our real, our real identity is spirit.
ตัวตนจริงๆของเราก็คือวิญญาณ
We are a spirit.
เราเป็นวิญญาณนะครับ
And we ought to learn to live from that realm.
เราจึงจำเป็นต้องเรียนรู้ที่จะดำเนินชีวิตออกมาจากโลกทางฝ่ายวิญญาณ ด้วย
You know, you are not just a physical body.
คุณไม่ได้มีแค่ส่วนที่เป็นร่างกายเท่านั้นนะ ครับ
You are not just emotions and feelings.
แล้วก็คุณไม่ได้มีแค่ความรู้สึกหรือว่าอารมณ์เท่านั้น
The real you is a spirit.
แต่ตัวตนจริงๆของคุณก็คือวิญญาณ
And God wants us to live from that place in our lives.
พระเจ้าเองต้องการให้เราดำเนินชีวิตจากจุดนั้นออกไปนะครับ
And so you and Jesus Christ are one in spirit.
คุณกับพระเยซูก็มีวิญญาณเดียวกัน
In other words, think about this.
หรือในความหมายหนึ่งนะครับลองคิดดู ว่า
The same power that flows in Jesus Christ
ฤทธิเดชอันเดียวกันที่ทำงานอยู่ในพระเยซู
flows in your spirit.
ก็ทำงานอยู่ในวิญญาณของคุณด้วยเช่นกัน
The same life that flows in Jesus Christ
ชีวิตที่กำลังทำงานอยู่ในพระเยซู
flows in your spirit.
ก็ทำงานอยู่ในวิญญาณของคุณด้วยเช่นกัน
Of course, because here the scripture says you're one spirit with Him.
เพราะตรงนี้ในพระคัมภีร์บอกว่าคุณเองเนี่ยได้เป็นหนึ่งเดียวกันกับพระองค์จากในวิญญาณ เลย
That you and Jesus Christ are so united together in the spirit that we look one.
คือคุณกับพระเยซูเนี่ยเป็นหนึ่งเดียวกันกลมเกลียวกันมากจากในวิญญาณจนเราดูเหมือนเป็นคนคนเดียวกัน
And that is what I call a supernatural life.
และอันนี้แหละคือสิ่งที่ผมเรียกว่าชีวิตที่เหนือธรรมชาติ
You know, it's a life that where we are not only ruled by emotions and feelings,
มันเป็นชีวิตที่เราไม่ได้ถูกปกครองไปด้วยความรู้สึกและก็อารมณ์ เท่านั้น
or we're not ruled by what we see in the natural,
หรือว่าเราไม่ได้ถูกปกครองด้วยสิ่งที่ตาเรามองเห็น
but we are ruled by who we are in the spirit.
แต่เราเองถูกปกครองด้วยตัวตนที่เราเป็นจากในวิญญาณ
You know, that's the supernatural life I'm talking about.
ตรงนี้แหละคือชีวิตที่เหนือธรรมชาติที่ผมกำลังพูดถึงอยู่
You know, if we just live by feelings and emotions and sight,
ถ้าเราดำเนินชีวิตด้วยความรู้สึกด้วยอารมณ์หรือว่าด้วยสิ่งที่ตามองเห็นเท่านั้น นะครับ
we will be limited in our lives.
เราก็จะถูกจำกัดในการดำเนินชีวิตของ เรา
We cannot walk in the greatness and the power of God that He wants us to.
เราไม่สามารถดำเนินชีวิตในความยิ่งใหญ่ในฤทธิเดชของพระเจ้าอย่างที่พระองค์ต้องการ ได้
You know, we don't have to live like the world,
เราไม่จำเป็นต้องดำเนินชีวิตเหมือนคนอื่นๆในโลกนี้
limited by the emotions, feelings, and sight and natural things.
ที่ถูกจำกัดไปด้วยอารมณ์ความรู้สึกหรือว่าสิ่งที่อยู่ในฝ่ายธรรมชาติสิ่งที่ตามองเห็น
We are one with the Spirit of Jesus Christ.
เราเป็นหนึ่งเดียวกันกับพระเยซูคริสต์ในวิญญาณของ เรา
So we can live beyond what we feel.
เราจึงสามารถดำเนินชีวิตเกินกว่าความรู้สึกของเรา ได้
We can live beyond what we see.
เราสามารถดำเนินชีวิตเกินกว่าสิ่งที่ตามองเห็น ได้
And we can see what God has prepared for us.
และเราก็สามารถจะมองเห็นในสิ่งที่พระเจ้าทรงจัดเตรียมให้กับเรา ได้
The things that are above the natural facts.
สิ่งต่างๆที่มันอยู่เกินกว่าข้อเท็จจริงทางฝ่าย กายภาพ
You know, this is how God wants us to live.
และตรงนี้ก็คือวิธีการดำเนินชีวิตที่พระเจ้าอยากจะให้เรามี
A supernatural life.
เป็นชีวิตที่เหนือธรรมชาตินะครับ
It's not just for some special called Christians.
ไม่ได้มีไว้สำหรับคริสเตียนที่พิเศษหรือว่าถูกเรียกมาเพื่องานบางอย่างเท่านั้น
This supernatural life is for every born-again child of God.
แต่ชีวิตคริสเตียนที่เหนือธรรมชาตินี้เนี่ยเป็นของลูกพระเจ้าทุกคนที่บังเกิดใหม่แล้ว
All right, so we will look at some biblical reasons
เราจะมาดูเหตุผลทางพระคัมภีร์ด้วยกัน
why you can live the supernatural life.
ว่าทำไมคุณจึงสามารถดำเนินชีวิตอย่างเหนือธรรมชาติ ได้
You know, before we get into that, let me quickly say this,
แต่ก่อนที่เราจะไปดูรายละเอียดตรงนี้นะครับผมอยากจะพูดตรงนี้สักนิดหนึ่งก่อน
that the plan that God has for each one of us
แผนการที่พระเจ้าทรงเตรียมไว้ให้กับเราแต่ละคนนะครับ
is way bigger than our natural abilities.
มันยิ่งใหญ่เกินกว่าความสามารถส่วนตัวของเราอยู่แล้ว
Where God wants to take us
ที่ที่พระเจ้าอยากจะนำพาเราไป
for His purpose
เพื่อจุดประสงค์ของ พระองค์
is way greater than what we have.
มันก็ยิ่งใหญ่เกินกว่าสิ่งที่เรามีอยู่กับ ตัว
Is way greater than our own wisdom.
และมันก็ยิ่งใหญ่เกินกว่าสติปัญญาของเรา เอง
Is way greater than our natural abilities.
ยิ่งใหญ่เกินกว่าความสามารถทางฝ่ายธรรมชาติของเรา
And so where God wants to take us,
ที่ที่พระเจ้าอยากจะนำพาเราไป
uh, will have to be supernatural.
จำเป็นจะต้องใช้สิ่งที่มันเหนือธรรมชาติ มาก
No, we, we have to tap into the supernatural life to go where God wants to take us.
เราจำเป็นที่จะต้องดำเนินชีวิตอย่างเหนือธรรมชาตินะครับเราจึงสามารถไปในจุดที่พระเจ้าอยากจะให้เราไปได้
You know, the kind of victory and fruitfulness that God wants us to walk in
ชัยชนะหรือการเกิดผลอย่างที่พระเจ้าอยากจะให้เกิดขึ้นในชีวิตของเรา
is not possible in our own wisdom, in our own natural abilities.
มันเป็นไปไม่ได้เลยนะครับถ้าเราจะใช้สติปัญญาหรือว่าความสามารถส่วนตัวของเรา เอง
We need to learn how to live the supernatural life.
เราจำเป็นต้องเรียนรู้และฝึกที่จะดำเนินชีวิตอย่างเหนือธรรมชาตินะ ครับ
See, even though we are physically in this world,
ถึงแม้ว่าร่างกายของเราจะอยู่ในโลกนี้ก็ตาม
our spirit is in connection with the supernatural realm.
วิญญาณของเราก็ทำงานเชื่อมต่อกับโลกทางฝ่ายที่เหนือธรรมชาติเสมอ
So the first reason I want to give you
เหตุผลแรกนะครับที่ผมเองอยากจะแบ่งปันกับ คุณ
as to why you can live the supernatural life is this.
ว่าทำไมคุณสามารถจะดำเนินชีวิตอย่างเหนือธรรมชาติได้ก็คือ
You are born of God.
คุณเป็นผู้ที่เกิดจาก พระเจ้า
Think about that. You are born of God.
คุณลองคิดดูนะครับว่าคุณเป็นผู้ที่เกิดจากพระเจ้า
God is a spirit.
พระเจ้าเป็นวิญญาณ
Now, of course, God is a person,
คือแน่นอนนะคะว่าพระเจ้าก็ทรงเป็นบุคคล ด้วย
but God is a spirit being.
แต่ว่าพระเจ้าเองก็เป็นวิญญาณเหมือนกัน
God is supernatural.
พระเจ้าเป็นพระเจ้าที่เหนือ ธรรมชาติ
It means He is above the natural things.
นั้นหมายความว่าพระองค์ทรงอยู่เหนือฝ่าย ฝ่ายธรรมชาติทั้งหมดเลย
Because He created the natural things.
เพราะอย่าลืมนะคะว่าพระองค์เป็นผู้ที่สร้างธรรมชาติขึ้นมา
And the Bible, the Bible says
และพระคัมภีร์บอกว่า
that we are born of the supernatural being called God,
เราเกิดมาจากพระเจ้าซึ่งเป็นมนุษย์หรือเป็นวิญญาณที่เหนือ ธรรมชาติ
which means we also have a supernatural aspect to us.
จึงทำให้เราเองนั้นก็มีความเหนือธรรมชาติอยู่ในเราเหมือน กัน
And that's your born-again spirit.
และนั่นก็คือวิญญาณที่บังเกิดใหม่แล้วของคุณ
All right, in First John five one it says,
ในหนึ่งยอห์นนะคะบทที่ห้าข้อหนึ่งได้บอกว่า
whoever believes that Jesus is the Christ is born of God, and everyone who loves him, uh, uh, who begot also loves him who is begotten of him.
ผู้ใดเชื่อว่าพระเยซูทรงเป็นพระคริสต์ผู้นั้นก็เกิดจากพระเจ้าและผู้ใดรักพระองค์ผู้ทรงให้กำเนิดผู้นั้นก็รักคนที่เกิดจากพระองค์ด้วย
Now notice what the first part is saying here.
ให้เราดูนะครับว่าในส่วนแรกตรงนี้พูดไว้ว่ายังไง
Whoever believes that Jesus is the Christ,
ใครก็ตามที่เชื่อว่าพระเยซูทรงเป็นพระคริสต์นะ ครับ
that, that's you and I, isn't it?
ก็คือทั้งคุณและผมถูก ไหม
All right. Notice it says, is born of God.
ผู้นั้นก็เกิดจากพระเจ้า
Is born of God.
ผู้นั้นก็เกิดจากพระเจ้า
Literally, we are the offspring of God. We are the seed of God.
นั่นหมายความว่าเราเองเนี่ยเป็นพงพันธุ์นะครับเป็นลูกหลานของพระเจ้า
That's our supernatural spirit, spiritual part.
อันนั้นก็เป็นส่วนที่เรียกว่าอยู่ในวิญญาณของเราซึ่งเหนือธรรมชาติ
You know, when we were born through our mother,
เมื่อเราเนี่ยเกิดมาผ่านทางคุณแม่ของเรานะ
uh, we got, we got what?
ครับ
Physical life.
เราก็มีชีวิตที่มีร่างกายแบบนี้
But when we got born again in Christ,
แต่เมื่อเราบังเกิดใหม่ในพระคริสต์
we're born of God as spiritual, supernatural beings.
เราก็เกิดมาจากพระเจ้าและทำให้เราเป็นมนุษย์ฝ่ายวิญญาณที่เหนือธรรมชาติ
So because you are a child of God, your life is supernatural.
และเป็นเพราะคุณเองเป็นลูกของพระเจ้านะครับชีวิตของคุณจึงเหนือธรรมชาติด้วย
And you need to have this belief system in your life.
คุณก็จำเป็นจะต้องมีระบบความเชื่อแบบนี้ในชีวิตของ คุณ
You need to believe
คุณจำเป็นต้อง เชื่อ
that because you're born of God, you can live the supernatural life.
ว่าเป็นเพราะคุณเกิดจากพระเจ้าคุณจึงสามารถดำเนินชีวิตอย่างเหนือธรรมชาติ ได้
You can rise above negative feelings and emotions.
คุณสามารถดำเนินชีวิตอยู่สูงเกินกว่าความรู้สึกหรืออารมณ์ที่ไม่ดี
You can rise above natural limitations.
คุณสามารถดำเนินชีวิตอยู่เหนือความสามารถที่ถูกจำกัดเอาไว้
You can rise above natural temporary facts.
แล้วคุณสามารถดำเนินชีวิตอยู่เหนือข้อเท็จจริงทางฝ่ายธรรมชาติที่เกิด ขึ้น
You know, for example,
ตัวอย่างนะครับ
you know, Sickness can be a fact, a natural fact.
ความเจ็บป่วยเนี่ยมันก็อาจจะเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นจริงกับเราแหละ
You know, and we don't deny that.
เราก็ไม่ได้ปฏิเสธนะ ครับ
You know, your body may have some kind of sickness or disease.
ร่างกายของคุณอาจจะมีอาการหรือว่ามีโรคอะไรบางอย่าง
And that's a fact.
มันก็คือความเป็นจริงที่เกิด ขึ้น
But you see, there is a supernatural fact, uh, truth too.
แต่อย่าลืมนะคะว่ามันยังมีความเป็นจริงทางฝ่ายวิญญาณที่สูงกว่านั้นอี ก
That in your spirit,
ว่าในวิญญาณของคุณ
you have the health and the life of God.
คุณมีสุขภาพและชีวิตของพระเจ้า
Because you're a supernatural being.
เพราะว่าคุณเองก็เป็นวิญญาณด้วยนะครับ
So when you realize this,
เมื่อคุณเข้าใจในความจริงตรง นี้
you know that spiritual facts or spiritual truth can overcome natural facts.
คุณก็จะรู้ว่าความเป็นจริงทางฝ่ายวิญญาณนั้นน่ะมันอยู่สูงกว่าสิ่งที่เกิดขึ้นจริงในโลกฝ่ายธรรมชาติ
Because spiritual things are always superior to natural things.
เพราะยังไงก็ตามสิ่งที่อยู่ในฝ่ายวิญญาณก็จะสูงกว่าสิ่งที่อยู่ในฝ่ายธรรมชาติเสมอ
And so even though there is sickness in your body,
ถึงแม้ว่าในร่างกายของคุณอาจจะมีอาการเจ็บป่วย
when you believe that there is healing and life in your spirit,
แต่เมื่อคุณเชื่อว่ามันมีการหายโรคมันมีชีวิตสุขภาพที่ดีอยู่ในวิญญาณของคุณ
you can rise above that sickness and defeat that sickness.
คุณก็จะเห็นว่าความเจ็บป่วยนั้นทำอะไรคุณไม่ได้และคุณก็จะเห็นการหายโรคเกิดขึ้น
And that's what I call the supernatural life.
และอันนี้คือสิ่งที่ผมเรียกว่าชีวิตที่เหนือ ธรรมชาติ
You know, in the natural fact, you may not have a lot of things.
สิ่งที่เกิดขึ้นจริงในฝ่ายธรรมชาติเนี่ยคุณอาจจะมีหลายสิ่งหลายอย่าง
Your life may seem very ordinary. You come from a very ordinary background.
ชีวิตของคุณอาจจะดูธรรมดาธรรมดาคือประวัติของคุณก็ธรรมดา มาก
You know, but when you believe that you are born of God
แต่เมื่อคุณเชื่อว่าตอนนี้เนี่ยคุณบังเกิดใหม่ใน พระเจ้า
and that there is spiritual blessing of God on the inside of you,
และมีพระพรทางฝ่ายวิญญาณของพระเจ้าที่ตอนนี้อยู่ใน คุณ
you see, you can rise above the ordinary life
คุณก็สามารถดำเนินชีวิตที่มันเกินกว่าแค่ธรรมดา ได้
and live the abundant life
และดำเนินชีวิตด้วยความครบบริบูรณ์ออกไป
and fulfill the dreams God put in your heart.
และทำให้ความฝันที่พระเจ้าใส่เข้ามาในใจของคุณนั้นสำเร็จลง
Why? Because you are not submitted to natural facts.
ทำไมล่ะเป็นเพราะคุณไม่ได้ยอมจำนนกับความเป็นจริงที่เกิดขึ้นในฝ่ายธรรมชาติไง
You allow spiritual truths to lead your life.
และคุณยอมให้ความเป็นจริงทางฝ่ายวิญญาณนั้นนำชีวิตของ คุณแทน
So remember, you can live the supernatural life
อย่าลืมนะคะว่าคุณเองสามารถดำเนินชีวิตอย่างเหนือธรรมชาติ ได้
because when you believed in Christ,
เพราะเมื่อคุณเชื่อในพระคริสต์
you're born of God.
คุณก็บังเกิดจากพระเจ้า
God is supernatural,
พระเจ้าก็เป็นพระเจ้าที่เหนือ ธรรมชาติ
and so are you.
คุณก็เป็นผู้ที่เหนือธรรมชาติด้วยเหมือนกัน
Let's pray.
ให้เราอธิษฐานด้วยกันนะครับ
Father, we thank you for this truth.
พระบิดาลูกขอบคุณพระองค์สำหรับความจริงนี้
Thank you for this new birth.
ขอบคุณสำหรับการบังเกิดใหม่
Thank you
ขอบคุณพระองค์
that we are one in the Spirit with Jesus Christ.
ที่เราเป็นหนึ่งเดียวกันกับพระเยซูจากในวิญญาณของเรา
In Jesus' name,
ในพระนามพระเยซูเอเมน
amen. Well, God bless you. We'll see you again next time.
ขอพระเจ้าอวยพรนะครับแล้วเราจะพบกันใหม่ในครั้งต่อไป